สวัสดีค่ะ อีกคลิปหนึ่งวันนี้คุณแม่จะมานำเสนอวิธีการอะไรเอ่ย คุณแม่ตัดเศษกระดาษยาวๆแบบนี้นะคะ แล้วคุณแม่ก็จะเขียนเลข0ถึง9ลงไป ขออนุญาตเขียนก่อนนะคะ 0 อันนี้คุณแม่เลือกใช้ปากกาสีม่วง ปากกาสีม่วงเป็นปากกาสีแห่งความโชคดี 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9อ๋อเขียนแค่ถึงเลข9พอ เสร็จแล้วทำไมนี่ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ตัดค่ะ ตัด แม่เลือกที่จะใช้กระดาษแผ่นเล็กๆแบบนี้นะคะ ง่ายดี ไม่หนัก แม่ตัดตามเส้นเลยค่ะ ขอตัดก่อนนะคะ เดี๋ยวจะวางให้คุณผู้ชมดูเนาะโอเค ตัดค่ะ อันไหนไม่ใช้เราเอาออกเลยค่ะ 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9ได้ตัวเลขครบแล้ว นี่แผ่นเล็กมากนะคะ แล้วเราก็นี่คุณแม่จะเฉลยแล้วว่าเราเอามาทำอะไรกัน วันนี้วันที่ 30 หวยออกวันที่เท่าไหร่นะคะ 1 นั่นเอง งวดนี้งวดที่ 1 มิถุนายน นี่ค่ะ ที่บ้านคุณแม่บูชา เจ้ากระดิ่งเงิน เจ้ากระดิ่งทองอย่างนี้นะคะ แม่เลี้ยงในโหลแบบนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้น้องกระดิ่งเงิน น้องกระดิ่งทองช่วยคุณแม่เรื่องโชคลาภในการค้าขายนะคะ แต่งวดนี้พิเศษหน่อยเพราะว่าคุณแม่เพิ่งไปขโมยมาจากบ้านญาตินั่นเอง ปกติเขาก็จะมีขายมีให้เปิดให้บูชาตามอินเทอร์เน็ตนะคะว่ากี่ตัว 99 บาท หรือว่าถ้ามีคนให้เราเราก็ซื้อเขาเป็นพิธีหรือว่าถ้าไม่ซื้อเราก็คือต้องไปขโมยมานะคะ ถึงจะให้โชคลาภเนาะพี่ดิ่งจ๋าเดี๋ยวขอเลขพี่ดิ่งก่อนนะคะ วิธีการก็คือเอาตัวเลข0ถึง9ทั้งหมดกระจายไปเลยค่ะ คว่ำไว้นะคะไว้เดี๋ยวคุณแม่เติมขีดล่างระหว่าง0กับ9ก่อนเนาะ เดี๋ยวงงเลย อันนี้เป็นเลข6อันนี้เป็นเลข9อย่าลืมขีดนะคะ จะได้ไม่สับสนแบบนี้นะ6 9โอเค เสร็จแล้ว คว่ำเลยค่ะ เดี๋ยวหงายตัวเลขให้ครบก่อนว่าเราใส่ชัวร์นะคะ โอเค เริ่ม0ค่ะ ใส่ไปเลยตำแหน่งไหนก็ได้ เราจะคว่ำไว้ในโหลแบบนี้นะคะ คว่ำไว้เลย คว่ำไว้0 1 2 3 4 5 6 7 8 9นี่ครบแล้ว ตัวเลขก็จะคว่ำอยู่ข้างบนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราขอพรกันนะคะ คุณแม่ขอนะอธิษฐานแป๊บนึงเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาเขาไปตั้งไว้ที่ตำแหน่งเดิมนะคะ เนาะ เดี๋ยวเขาก็จะค่อยๆหงายตัวเลขมาให้ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเขาจะหงายตัวเลขอะไรมาให้เรา อันนี้คุณแม่ทำล่วงหน้า2วันนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะหงายได้กี่ตัวเลข แต่คุณแม่ขอแค่3ตัวเลขเท่านั้นให้มันหงายไปเลย แล้วก็เวลาขออะไรกับพี่กระดิ่งเงินกระดิ่งทอง ถ้าเราขอหวยส่วนมากทุกคนที่จะขอก็คือบนเปลี่ยนโหลให้ใหม่ก็คือเหมือนเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนที่อยู่ให้เขาใหม่นะคะ บนว่าถ้าถูกหวยถ้าได้โชคลาภถ้าขายบ้านได้ขายของดี เราก็จะเปลี่ยนโหลให้เขาใหม่เปลี่ยนที่อยู่ให้เขาใหม่ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันที่1เรามาดูกัน ว่าเขาจะพลิกตัวเลขไหนมาให้เรา แต่ว่าไม่ขออนุญาตถ่ายคลิปตัวเลขนะคะ เดี๋ยวจะรวยกันทั้งประเทศเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ